สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตข่าวของเกาหลีให้ได้ฟังกันนะคะ ประเทศเกาหลีใต้บริจาควัคซีนโควิดของแอสตร้าเซเนกาให้ไทยและเวียดนาม กระทรวงต่างประเทศของเกาหลีใต้เปิดเผยว่า เกาหลีใต้จะบริจาควัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของแอสตร้าเซเนกาให้กับเวียดนามและไทย เนื่องจากเกาหลีใต้มีวัคซีนเพียงพอที่จะใช้กับประชาชนในประเทศของตน และจะช่วยเหลือประเทศอื่นๆ เกาหลีใต้มีกำหนดจัดส่งวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ของแอสตร้าเซเนกาจำนวน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านโดสให้กับเวียดนาม และ สี่แสนเจ็ดหมื่น โดสให้กับไทย โดยจะส่งถึงประเทศเวียดนามและไทยในวันพุธที่ สิบสาม นี้นะคะ นับเป็นครั้งแรกที่ประเทศเกาหลีใต้บริจาควัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ให้กับประเทศอื่นโดยตรง นอกเหนือจากการช่วยเหลือทางการเงินผ่านโครงการโคแวค เมื่อเดือนที่แล้ว ประธานาธิบดีมูนแจอินแห่งเกาหลีใต้ ได้กล่าวในระหว่างการประชุมกับผู้นำเวียดนามที่นิวยอร์กว่า เกาหลีใต้จะบริจาควัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับเวียดนามอย่างน้อย หนึ่ง ล้านโดส กระทรวงต่างประเทศของเกาหลีใต้เปิดเผยว่า เกาหลีใต้ตัดสินใจบริจาควัคซีนให้กับประเทศคู่ค้ารายสำคัญในภูมิภาคนี้ เพื่อช่วยป้องกันชีวิตพลเมืองเกาหลีใต้ในประเทศดังกล่าว รวมไปถึงพลเมืองของชาตินั้นๆด้วย เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ในเกาหลีใต้ได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิดแล้วนะคะ ข่าวต่อมานะคะ สิงคโปร์จับมือเกาหลีใต้ เปิดเส้นทางบินระหว่างประเทศ นักท่องเที่ยวฉีดวัคซีนแล้วไม่ต้องกักตัว กระทรวงคมนาคมสิงคโปร์เปิดเผยในวันนี้ว่า การเดินทางข้ามพรมแดนระหว่างสิงคโปร์กับเกาหลีใต้ ซึ่งจะยกเว้นมาตรการกักตัวให้กับผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้ว จะเริ่มต้นในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ทั้งสองประเทศเห็นพ้องที่จะเปิดโครงการ Vaccinated Travel Lane ซึ่งจะอนุญาตให้นักเดินทางขาเข้าไม่จำเป็นต้องเข้ารับการกักตัว โดยมีเงื่อนไขว่าผู้เดินทางจะต้องทำการทดสอบเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อยืนยันว่าไม่มีเชื้อไวรัสในร่างกาย เอส อิสวารัน รัฐมนตรีกระทรวงคมนาคม กล่าวว่าการเปิดเส้นทางบินระหว่างสิงคโปร์กับเกาหลีใต้ ถือเป็นความสำเร็จก้าวใหม่ หลังจากที่หยุดชะงักไปราวกว่า ยี่สิบ เดือน ภายใต้โครงการดังกล่าว นักเดินทางจะต้องสัญจรโดยใช้สนามบินชางงีของสิงคโปร์ และสนามบินนานาชาติอินชอนของเกาหลีใต้เท่านั้น โดยกระทรวงจะมีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเร็วๆนี้สำหรับวันนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตให้ได้ฟังกันสองเรื่องนะคะ วันหน้าจะมีข่าวอะไรมาอัปเดตให้ได้ฟังกันก็ติดตามกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ